สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมช่างทุนหล่มเก่านะครับ วันนี้จะมาแก้ปัญหา เชื่อมช่องฟิตทะลุ ช่องฟิตตันนะครับ เราจะมาเดินท่อหนึ่งทับสี่ รอบช่องฟิตดูครับว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ครับท่อที่เดินไว้นะครับ ท่อทองแดงหนึ่งทับสี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณห้าเมตรถึงหกเมตรนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมครับ เริ่มประกอบแล้วครับ ครับผม รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ มาดูผลกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร การเดินท่อรอบช่องฟิตนะครับ อุณหภูมิที่ตู้ได้ประมาณลบห้า ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่าน ความเย็นได้